โอกาสที่จะได้น้องอ่ะคือถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะฮะทุกคน เกลือทั้งขบวนเพื่อคนคนเดียวเท่านั้น อยากได้เธอ
小さいからって舐めないで。将来性はものすごいんだから。
เข็มปิด มา เปิดอีกรอบสิ ไม่มีหลุดเลทให้กูเลยสัก ให้เกรดดีซะ อาโรนาอาโรนาอาโรนาไม่ออกให้เฮ้ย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 
小さいからって舐めないで。
เฮ้ยเฮ้ย
将来性はものすごいんだから。
เอาอะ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  เฮ้ยเอาอะหลุดเลทเปล่าวะหลุดเลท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 
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
หลุดเลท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 
ミレニアムサイエンススクール。
หลุดเลท
小さいからって舐めないで。ミレニアムサイエンススクール。
หลุดเลท
ご主人様と一緒に
หลุดเลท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  เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย อะไรครับเนี่ย
ラビットツー作戦準備完了。海とはいえ警戒任務は怠らないぞ。
กู
私たちの物語が
เข็มปิดเลย เข็มเน้นๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตล้างตาแป๊บนึงนะฮะ ช่วยบอกดี
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
เปิดเรื่อยๆครับ ไม่หวังละ
説明や解説が必要なら私に任せてください。
คือ คือสองร้อยโลก็ยอมมา สองร้อยโลกูก็ยอมมา ไม่หลุดให้กูสักตัว เข็มปิดเป็นโปลิโอ เฮ้ย ขอเลยนะเขียนเป็นภาษาอังกฤษเลยนะ โอ้โหใบแรกซะด้วยมึงใบแรกด้วยใบแรกด้วย เคียวคิยาโคอ่าในที่สุดก็พบคุณละ
ようやく見つけました。もう逃がしませんわ、あなた様。もう私のおそばから離れないでくださいね。
วัตตา เปิด วัตตา วัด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  โอ้โห
給食部の風花です。食べたいものがあったらいつでもおっしゃ
ดูสิออกอะไรออกอะไรเฮ้ย
ようやく海に到着です。
ดูสิได้ตัวอะไร ทีนิตี้ เราชนะหรือเปล่าใส่จะใส่ใส่
ミソノミカ、ついに登場って感じかな。あ、私と先生の仲だし、アイスブレイクとかはいらないよね。これからよろしくね、先生。
ได้แล้วเว้ย โอ้โหสองใบเลยเหรอ ใจเย็น
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
ดวงดีจัด เอาแล้วนะ จะออกตัวอะไร เดี๋ยวนะ เฮ้ยเลวิเตอร์ ถึงจะหนีก็ไม่ช่วยได้หรอก
私を呼んだのは先生か。
อะไรอ่ะ
チェリーの会長からの指示書は持っているな。
อีกหนึ่งตัว ออกอะไรทินิตี้เอ๊ะอีกนานกว่าจะถึงเวลานัด
あれ、迎えに来てくれたっすか？言ってくれたらこっちから向かったのに。
สองร้อย
改めまして、トリニティ総合学園
กูได้อิจิกะ
実現委員会のイチカ
เพชรเพชรเหลือเท่าไหร่วะ
よろしくっす。
ตกลงตกลงเดี๋ยวดูดูก่อนดูก่อนเพชรกูเหลือเท่าไหร่ เพชรกูเหลือเท่าไหร่เพชรกูเหลือเท่าไหร่ เหลืออยู่หมื่นนึง มาอีกโลนึงก็คงไม่เสียหายเสียอะไรเสียหลายหรอก เนอะ โอ้ยเข็มฟิตเลย ทินิตี้ฉันจะคอยทุกการเคลื่อนไหวอยู่นะคะ ว้าตา
トリニティ総合学園シスターフット所属の歌住桜子です。
ฟ้า เดี๋ยว ตกลง ตกลง
日々に安寧があらんことを。
มา มา แลกคีนะเดทเลย สุดท้ายก็จบที่การันตีกดหมุนตู้ลูโฮดีกว่านะฮะมาอารุณา ไอ้ยา ใบสุดท้ายใบสุดท้าย
ごきげんよう。あ、
ใบสุดท้าย
こっちの言葉の方がより自然かもです。
เจ็บก็ยอม อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไร
いつもよりちょっと体が軽いかも。
อะไร อะไรเนี่ย
涼しいからかな。
โอ้โห
正義実現委員会、羽川蓮美先生の指示をお待ちしております。
เหลือเพชรเท่าไหร่เนี่ยหกพันมะพันห้าพันห้าพันอ่ะอ่ะอ่ะอืมไม่คิดแล้วนะอืม ลุงโฮไม่ได้ก็ช่างแม่งช่างหัวแม่ง อ่ะให้เกรดสี่ไปเลยลูก
怪我をされた。